สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาติดตาม เอ่อยูทูบเบอร์ยูทูบบ้าไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ยูทูบบ้าใหญ่ กูนำก่อน แต่ของเราคนเบิ่งหลายฝากกันเด้อค่ะผมฝากช่องไอกันชัยหน่อยเด้อ ฝากกับเบิ่งช่องซ้อกุ้งหน่อยเด้อ ไม่หยัง มาแลกลอกแลกเหรียญยัง ใส่ไอเหรียญในกระเป๋ากลางให้ไม่นุ่ยแลกเนี่ย มาติดตามนะคะ
เที่ยงเที่ยงตกลงในกลุ่มเลยนะลูกก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ช่องกลางช่องกลาง
ตอนนี้ก็ เที่ยงกินเที่ยง จะได้คืนกัน
จอดในโลก
เราติดตามฮะติดตามติดตามยูทูบบ้า
ยูทูบบ้า
ไม่เป็นยูทูบเบอร์เลยไหมสามสิบสี่สิบคลิปนะนะฝากเลยนะคะฝากเอ่อ เอฟ ซี พี่การชัยฮะติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะช่องนี้ด่าอย่างเดียวค่ะงดดราม่า
ผมเป็นตาตามให้
เอา
ดราม่ามา
สิ่งดีคือดีไงสิ่งไม่ดีก็คือด่า เมื่อเช้านี้ก็โดนบทสวดไปบทหนึ่งแล้วค่ะอี หยก
เอฟไปใช่ไหม
ฮะ
คุณเอฟไปใส่
คุณหนุ่มใส่แล้วก็พักผ่อนตัวเนาะ น้ำซุปกระดูกหมา เอา หันกล้องบอกกล้าใกล้ข่อยหลายกล้องเลยได้นี่ ใกล้ข่อยเนี้ยไอ้ ข่อยกับคนคือกัน
มันมีสิ่งดึงดูดอะไรที่จะต้องให้ไปถ่ายหนังหน้าคุณ <laughs> นี่เขามาถ่ายลูกชิ้นเนี่ย
ไอ้ดึงดูดกว่ามันบอก
ดึงดูดกว่าเนี่ยแม่ค้าตื่นสายมากเลย
ไม่ได้สายนะคะต้องกลับขออภัยด้วยแม่ค้าตื่นแต่ตีสามไปซื้อลูกชิ้นกลับมาถึงแล้วไม่สบายต้องเข้าพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าของตรงนี้ก็คือเราต้องใช้สดทุกวันของมาไม่ถึง
วันนี้เขาไม่ขายเลยนะวันนี้
ก็อยากจะขายอยู่นะคะแต่ว่า
เขาเหมาแล้ว
เหมาแล้ว
มีขายอยู่เป็นวันนี้ บ่มีเลยแม่
ขอบคุณเอ่อขอบคุณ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 พี่เนี่ย
ขอบคุณพี่แดงขอบคุณแม่แดง
ขอบคุณแม่แดงนะคะ
บรรทัดปันปัน
ยกมือไหวยกมือไหวเขาสิให้หัวมึงยกมือไหวก่อนวางเออมีดมีดมีดผสมผสมเอาไม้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 มีดนี่อ่ะเออ
ขอบคุณ
ค่ะ
แล้วก็เสียว่าโอ๊ยไหวมาทั้งมีดเนาะกระบอกว่างอีกยากอีก
เอาไม่ค่ะก็ต้องถือ
แต่ว่าอัน
อุปกรณ์เนาะ
แต่ว่าอันงวดชนงวดได้นี่ค่าลูกชิ้น
งวดชนงวด
ก็คือวันเกิดปีหน้าค่อยจ่ายไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
งวดชนงวด
วันที่เอาเราวันวันที่วันที่หกใช่ไหมงวดชนงวดเกิดปีหน้าโอ้ยขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี น้องปันปันนะคะก็งวดทั้งงวดชนงวดก็พร้อมดอกก็เออสิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
สองเจ้านะคะลูกชิ้นมัน
ว้าว
ห้าพันค่ะ
กินเข้าไปแบบนี้
ที่ดีบอกเจ้าหนึ่งจะขั้น
ตอนนี้สามพัน
เฮ็ดตอนไหนบัดนี้บาย
พร้อมกันละ
แม่
ถอดจากมืองิกแล้วค่ะ
เฮ็ดผู้เดียวบ่นี่
แม่นค่ะ แต่เมื่อคืนมีคนมาเสียบซอยอยู่ค่ะ
มันต้องหาผู้ซอยได้แน่เลยเนาะ
บ่เว้าดีกว่า <laughs> เว้าบ่คือยังบ่ออกยังสิเว้า <laughs> เว้าบ่
ซอกุ้งก็บ่ขายหยังเนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
เจ้าก็บ่ขายหยังเนาะ
ขายหยังก็ขายแต่ปากของกับพ่อแล้วคู่มือนี่นะ
ใครในแต่ดา
แล้วแต่ด่าคนน่ะใครอยู่
โอ้มีผักด้วยใช่ไหมนี่
มีค่ะมีค่ะ
มีผักกินกับใช่ไหมนี่
มีค่ะมีค่ะ
ห้าพันซื้อผักหกสิบบาทไหม
อย่าว่าหกสิบบาทนะครับคุณพี่ อันเนี้ยน่ะ ให้บอกตรงๆ
ร้อยสี่สิบค่ะ
เดี๋ยวเขาเขาแกงไหมเขาแกงไหม
สีมากอกมาแกงยังค้นคนไปตลาดคู่มือมันเขาเสียว่าคอยอีกสละ
เขาเหมาหาพันพักอันมัดเดียวแหม
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้ม
มัน บ่แมน
โอ้โอ้ไม่ใช่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเด้อ
โอ้สรุปแล้วผักบ่มีเลย
ก่อน ไอ้ก่อนสีแกงนะคือ <laughs> การสีแกงไปตลาดเขาก็หูอยู่ไม่ใช่นี่ก็บ่ได้มาถึกๆได้นี่ <laughs> เขาจะบอกเขาซีนก่อนได้บ่ว่าเขาซีนก่อนเลยบ่ถึกได้นี่
เอ้า ก็จะเห็นยายเบอร์มาแล้วไปใส่อีกล่ะ
อยู่คนนี้กับมันจะใส่ไปแล้ว
นะพี่น้องครับ
เนี่ยกะหล่ำกะหล่ำไซส์นี้นะคะจากไซส์นี้จะที่อยู่อยู่ที่ถุงละร้อยหกสิบบาทแต่เป็นอีกกะหล่ำไซส์หนึ่งอยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทนะคะ
เที่ยงเที่ยงมากินเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าผักชีตัวนี้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทครับวันนี้ <laughs> เฉพาะวันนี้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เอ้า ลงละ
ตั้งใจลำเพลิน Official
โอ้ย
ใหญ่
ยังว่าครบก่อนอันนี้จำได้ค่ะยี่สิบบาท
ทำงานก่อน
ตัดลงมา
ไปหลัง
หลังจากก่อน นี่ไงกระมังฉันจะเห็นแล้ว
มื้อนี้บ่ทายหลายดอกเอาคลิปคลิปพอผมยายเบอร์ยายเบอร์
โมแมน
บอกบอก มันเป็นลิขสิทธิ์
ยายเบอร์มา
บางเทื่อ
อ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ
อันวันนี้อย่าลืมแล้วนะคะน้ำจิ้มเราเออ
น้ำจิ้มนี่ทำเองใช่ไหม
ใช่ใหม่สดทุกวันนะคะปาดถุงฟืบเทลงถังปั๊บเลยนะ
เองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาดถูกปุ๊บนี่คืออะไร
คะ เอา
ปาดใหม่ทุกวัน
ปาดใหม่ทุกวันไงคะ นี่พี่อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะพี่ต้องมาเจอน้ำมัน น้ำมันเราเปลี่ยนทุกวันนะคะ
อ๋อเปลี่ยน
วันพระค่ะ
วันพระโอ้เปลี่ยนทุกวันพระ
วันพระนะคะไม่ใช่วันพระเราไม่เปลี่ยนนะคะ
เอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
อยากอีกแล้วเนาะ อิริยาบถหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยใครให้น้องฮักอายให้น้องผูกคอตายซะดีกว่า ฝากไอเด้อฝากอัน เอฟ ซี พี่กันชัยเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งในเด้อจ้าเพราะว่าจะมีอะไรเด็ดๆให้ดูเยอะ บอกเลยว่านะตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่เราออกวงปุ๊บท่านจะเห็นแม้กระทั่งพี่การชัยตกหลุมก็เห็นนะคะพี่น้อง คลิปไอ้การใช้ยางซื่อๆกับตกหลุมหรือตกบันไดเนี่ยจะมีช็อตนั้นให้เห็น
ถ้าสิทายอยู่ติเปิดวงไป
ฮะ
ว่ามันจะยากแต่นำเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่คือเก่า
นั่นแหละเขาอย่างนั้นนั่นแหละ
อืม
แต่กะต้องว่าก็ต้องเจียดเวลามา
มันหลายหลายอย่างเนาะ
เจียดเวลามาค่ะอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้แน่นอน
อิหยังแหน่เนาะ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ปันปัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่การชัยที่ช่วยโปรโมทช่องซ้อกุ้งด้วย ขอบคุณที่ไว้วางใจในการด่าคน
ให้กำลังใจ <chuckles>
เอาจริงๆไหมความจริงที่ใครๆทุกคนต้องทราบ เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องรู้โอ้รถขอเสียไปใส่วะเฮ้ยเหนื่อยไหมพี่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ทำไมหนูเหนื่อยจังเลย
พี่ไม่เหนื่อยเพราะว่าพี่ทำงานแบบ
ไม่หนูไปวิ่งในหัวใจพี่อะเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยตอแหลมากเลยอีกุ้ง
คมเนาะ
<laughs> อีกุ้งตอแหลมากเลย
ไม่คมธรรมดา คมคมคมธรรมดา
บอแมนมุกนี่นะเก่าเก่านะครับเจ้าว่านะ
เก่า ยิ่งเก่ามากเลย
กูเมื่อยกับปลั๊กไฟเนี่ย
บีบมันหาเงินผู้เดียวมันรวยแล้ว หาเงินดีเนาะหาเงิน
ไม่ไม่คือต้อง
เปิดวงไปขายไหมเนี่ย เอา
ไม่ไม่ไม่ต้องเข้าใจน้องว่าหนึ่งอย่างหนึ่งคือ น้องมีภาระ
เอาไปรถบัสเหรอ
น้องมีภาระที่ต้องเลี้ยงลูกนะคะว่าลูกอยู่บ้านเนี่ยก็คือ
เฮ้ย ลูกเหรอ
ลูกสี่ขาไง ไปซื้อมานะวันนั้นน่ะ
เฮ้ยรถตำรวจมารถตำรวจมา
รถฮอตดีตรงหันนะ
เอาติ
เห็นแต่ปลายก็หูจักแล้วไหมโอเคนะคะ คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน
เดี๋ยว
Official นะคะหนึ่งไลค์เราท่านเท่ากับหนึ่งเม็ดข้าวของซ้อกุ้งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็หาเงินซื้อเองนะจ๊ะพี่น้องบ่ซื้อใครซื้อให้แล้วจ้าแม่นบ่ฮึ
เนี่ย
เออ ก็ถูกแล้ว
ไทยเบอร์คนเบอร์
ฮะบ่ของข่อยเขาเจ้าบ่ค่อยเบิ่งดอกพอละสำนี้แหละเอาหลายๆ